ท่านค่ะ หลังจากนี้เขาจะลองกองมาเนาะแต่มานี่แลกลำไยหมดนะคะ
แค่กล่อง ครับ
จะมาเสียดุล
ครับ อันนี้จาก
ระนองระนองค่ะ
ระนองค่ะ
ระนอง
ระนอง กลุ่มเกษตรกรทำสวนปักจัน
แลกลำไย แลกลำไย
แลกลำไยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวรอบหน้ามีลองกองมาแลกลำไยแหม
ก็โดนลำไยไป แล้วรถเขาไปแล้วยังเอาลำแล้วตอนนี้เรากี่สหกรณ์เนี่ยเอาไป
เจ็ดสหกรณ์ค่ะ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดก็สหกรณ์ละห้าร้อย
มีพี่แอลของเธอ
เออนี่
ฟูมากเลย
ในมาตรฐานดู
โอ้ยเลย
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวนะคะ
กล้าขายเป็น
ได้ได้ได้
ดีนะคนเฮาขี้ตายังเหมือนกัน
ถือมาตรฐานคุณภาพเนี้ยกระจายได้ง่าย
บีนนะคะ
ของส่งออกโอ้ย
โอ้
โอ้
สวย
ยสวย
ย โอ้ยดีใจอะของงาน
โอ้ยดีใจ
พี่สุธี
มือกีด
พี่สุธีจะนอนหลับ
ดำแล้วก็ไปละ นี่มันใหม่ไง
ดูหูมัน
เออโอเค
ดำมัน
มันใหม่